สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูสาเองนะคะ วันนี้ครูสาจะมาสอนเรื่อง ลักษณะและเสียงของเครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีไทย คือเครื่องดนตรีที่เกิดจากการประดิษฐ์คิดค้น จากภูมิปัญญาของคนไทย ด้วยการนำวัสดุทางธรรมชาติ มาสร้างเป็นเครื่องดนตรีประเภทต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เครื่องตี สอง เครื่องเป่า สาม เครื่องดีด สี่ เครื่องสี เครื่องดนตรีไทยแต่ละประเภท มีรูปร่างลักษณะเสียง และวิธีการบรรเลงที่แตกต่างกัน เช่น ระนาด เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี ประกอบด้วยลูกระนาด ร้อยด้วยเชือกเรียกว่าผืน แขวนไว้บนราง ทำหน้าที่เป็นกล่องเสียง ผู้เล่นจะใช้ไม้ตีสองอัน สำหรับตีลูกระนาด ไม้ตีระนาดมีสองชนิดคือ ไม้แข็งและไม้นวม เสียงของระนาดมีทั้งเสียงทุ้ม เสียงนุ่มนวล และเสียงดังกังวาน ขลุ่ย เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่า มักทำจากไม้ชิงชัน ไม้พยูน ปัจจุบันใช้วัสดุอื่นแทน เช่น พลาสติก ขลุ่ยมีหลายชนิด เช่น ขลุ่ยเพียงออ ขลุ่ยหลีบ ขลุ่ยอู้ ขลุ่ยกรวด ขลุ่ยนก เสียงของขลุ่ยโปร่งใส เกิดจากการปิดเปิดรูต่างๆ ที่อยู่บนเลาขลุ่ย และใช้ลมบังคับประกอบกัน จะเข้ เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีด ที่วางดีดตามแนวนอน ตัวจะเข้นิยมใช้ไม้ขนุนทำ เพราะทำให้เสียงมีความไพเราะ และมีไม้ดีดสำหรับดีดให้เกิดเสียง เสียงของจะเข้เป็นเครื่องดนตรีดำเนินทำนองที่มีทั้งเสียงสูง ต่ำ มีเสียงนุ่มนวลไพเราะ ซอ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสี เกิดเสียงได้ด้วยการใช้คันชักสี กับสายซอที่ขึงตึง แบ่งเป็นสามชนิดได้แก่ ซอสามสาย ซออู้ และซอด้วง เสียงของซอ ซอสามสาย มีลักษณะเสียงที่ไพเราะนุ่มนวล ซออู้ มีลักษณะเสียงทุ้ม นุ่มนวล กังวาน ซอด้วง มีลักษณะเสียงแหลมสูง เป็นไงบ้างคะ เด็กๆ สามารถจำแนกเครื่องดนตรีไทยได้หรือยังเอ่ย ถ้าได้แล้วลองมาเล่นเกมกับครูสาดูนะคะ ว่าจะตอบถูกกันหรือเปล่า จากภาพเป็นเครื่องดนตรีประเภทใด ครูสาให้เวลา ห้า วินาทีนะคะ คำตอบข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ คอควายค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ งั้นเราลองมาทำแบบฝึกหัดดูนะคะ